เก้าทับหกห้าเก้า หน้าบ้านมีสนามหญ้ากว้างๆ ด้านข้างยังมีสนามหญ้ากว้างๆนะคะ บ้านมีพื้นที่กว้างไว้จัดปาร์ตี้ได้นะคะ มีสระว่ายน้ำสวยๆ แล้วก็กว้างๆแบบนี้ค่ะ เข้ามาในบ้านจะ เจอห้องรับแขกกว้างๆแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำ ห้องทำงาน เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำค่ะ ที่ชั้นหนึ่ง ห้องนี้จะเชื่อมต่อไปที่ สนามหญ้าหน้าบ้าน ห้องครัวบิวอิน บันได แล้วเราจะขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ ห้องนอน master มีกระจกรอบๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีระเบียง วิวเป็นบ้านนารยา แล้วก็ มองเห็นหน้าโครงการ Lake Front มองเห็น lake ด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัว Walk-in closet ห้องนอนที่สอง กว้างเหมือนกันค่ะ มีระเบียงด้านหน้า เป็นวิวบ้านนารยา มองเห็นทะเลสาบด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ สาม จะเป็นวิวด้านหลังบ้านนะคะ วิวนิชดาการ์เด้น แล้วก็ มองเห็นสระว่ายน้ำ ซ้าย มีระเบียงกว้างๆนะคะ แล้วก็ เป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ มีห้องน้ำอยู่ระหว่างห้องนอนที่สามกับห้องนอนที่สี่ค่ะ ครูเวนด้าอยู่ที่ชั้นสองของบ้านนะคะ